สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกวลินบุกบัน อยู่ชั้นม สามทับสี่เลขที่สามสิบสี่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปลัดสาขาหัตถกรรมการทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันได้อยู่กับคุณย่าของดิฉันค่ะ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อนางโสภาบุกบัน อยู่บ้านนาพูน ตำบลนาพูน อำเภอวังจี้ จังหวัดแพร่
ค่ะ อ่า คุณย่าทำอาชีพเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ทำได้เรียนรู้การทำเฟอร์นิเจอร์มาจากที่ไหนคะ
ก็มีนายอำเภอวังจี้เปิ่นมาเยี่ยมเยียนประชาชน เปิ่นมาหันเศษไม้รากไม้
อืม
เปิ่นก็เลยแนะนำว่าทำเป็นเฟอร์นิเจอร์บ่ดีกะ เอ่อ กันรวบรวมเจ้าบ้านกันลองมาทำกันดู แล้วต่อจากนั้นเปิ่นก็เอานักวิชาการมาจากเชียงใหม่มาทำสอนทำสีทำเฟอร์นิเจอร์ จากนั้นก็ตั้งกลุ่มทำเฟอร์นิเจอร์กัน มาจนถึงวันนี้
ค่ะ อ่า ระยะเวลาในการทำอาชีพนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาสิบเก้าปีแล้ว
อ๋อ สิบเก้าปี ถ้าทำถึงสิบเก้าปี อ่า แล้วความยากง่ายของอาชีพนี้ มีอะไรบ้างคะในในความคิดของคุณย่า
ก็ทำ เอ่อ ทำไปตามรูปไม้
อืม
ไม้เป็นลักษณะแบบไหนเขาก็ทำไปตามรูปไม้
อืม แล้วความประทับใจในอาชีพนี้ที่ทำมานะคะคืออะไรบ้าง
ก็ทำมีงานทำอยู่ที่บ้านบ่ต้องออกไปทำมาหากินที่ต่างจังหวัด ก็เลยว่าภูมิใจที่ได้ทำงานอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อุปสรรคในการทำงานอาชีพนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีพ่องเครื่องไม้เครื่องมือมันลุมันเสียบ่อย
อืม แล้วคำถามสุดท้ายนะคะคือ อยากฝากอะไรถึงคนรุ่นหลังที่อยากทำอาชีพนี้คะ
อยากให้ลูกให้หลานทำเพราะว่าอยากบ่ให้ จะ